สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะกับครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้ครูติ๊กก็จะมาสอนนักเรียนกันในเรื่อง แรงในชีวิตประจำวันค่ะ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในคลิปนี้ก็คือเรื่องของแรงลัพธ์นะคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าแรงลัพธ์หมายถึงอะไรค่ะ ค่ะ แรงลัพธ์ก็คือผลรวมของแรงตั้งแต่สองแรงขึ้นไปที่ร่วมกันกระทำต่อวัตถุเดียวกัน แล้วมีผลทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ไปตามผลของแรงลัพธ์นะคะ ตัวอย่างในภาพด้านล่างที่เด็กผู้ชายสองคนกำลังช่วยเข็นรถคันนี้ให้ไปด้านหน้านะคะ การเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุ หนึ่ง เขียนหัวลูกศร หัวลูกศรก็คือแสดงทิศทางของแรง และสอง เขียนความยาวของลูกศร ก็คือแสดงค่าหรือว่าขนาดของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ อย่างเช่น ถ้าออกแรงน้อยก็ให้เขียนลูกศรสั้น ถ้าออกแรงมากก็ให้เขียนลูกศรยาวนะคะ แต่จงจำไว้ว่าหัวลูกศรคือแทนทิศทาง ส่วนความยาวก็แทนขนาดของแรงนะคะ ผลของแรงลัพธ์จะเกิดขึ้นสามกรณีดังต่อไปนี้ กรณีที่หนึ่ง แรงสองแรงขึ้นไป มีทิศทางเดียวกัน มากระทำต่อวัตถุเดียวกัน ค่าของแรงลัพธ์จะเท่ากับผลรวม ก็คือการนำมาบวกกัน ของแรงทั้งหมด แรงลัพธ์นะคะ จะมีทิศทางเดียวกับแรงที่มากระทำต่อวัตถุ ก็คือออกแรงสองแรงช่วยเข็นตู้นะคะ ก็จะตู้ก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า กรณีที่สอง แรงสองแรงที่มีขนาดไม่เท่ากัน มีทิศทางตรงกันข้าม มากระทำต่อวัตถุเดียวกัน แรงลัพธ์จะได้จากการหักล้างกันของแรงทั้งสองบางส่วน ก็คือการนำมาลบกัน โดยแรงลัพธ์จะมีทิศทางเดียวกันกับทิศทางของแรงที่มากกว่า ต่างฝ่ายต่างออกแรงผลักนะคะ ฝ่ายไหนออกแรงมากกว่า ตู้ก็จะไปในทิศทางนั้นนะคะ และกรณีที่สาม แรงสองแรงที่มีขนาดเท่ากัน มีทิศทางตรงกันข้ามมากระทำต่อวัตถุเดียวกัน แรงจะหักล้างกันจนหมด และแรงลัพธ์จะมีค่าเป็นศูนย์ วัตถุจะหยุดนิ่งไม่มีการเคลื่อนที่ ต่างฝ่ายต่างออกแรงผลักเช่นเดียวกัน แต่ออกแรงขนาดเท่ากัน ฉะนั้นวัตถุก็จะไม่เคลื่อนที่นะคะ ต่อไปการวัดแรงที่มากระทำต่อวัตถุ ใช้เครื่องชั่งสปริงวัดค่าของแรง ซึ่งเครื่องชั่งสปริงก็จะมีหน่วยเป็นนิวตัน ตามชื่อของนักวิทยาศาสตร์ หรือว่าผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ก็คือเซอร์ไอแซคนิวตัน นี่ก็คือภาพเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะคะ ต่อไปประโยชน์ของแรงลัพธ์ค่ะ ใช้ในการคมนาคมในสมัยก่อน ก็คือการใช้วัวออกแรงลากเกวียน และการใช้ลวดสามเส้นมาแขวนกระถางของต้นไม้เพื่อให้เกิดความสมดุลกันนะคะ ต่อไปคุณครูก็จะมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนดูกันนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของแรงลัพธ์และประโยชน์ของแรงลัพธ์ หลังจากนี้ก็นักเรียนกลับไปทบทวนเพิ่มเติมในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ หน้าที่ หกสิบเก้า และหน้าที่ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบหก นะคะ และก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมหนูตอบได้ในหนังสือแบบฝึกหัด หน้าที่ สี่สิบเจ็ด ข้อที่สอง หน้าที่ สี่สิบเก้า ข้อที่หนึ่ง และหน้าที่ ห้าสิบ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ